อู้มือดำปิดเลยพี่น้องเอ้ย ครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกดัมซิ่งครับ <laughs> อู้อากาศร้อนครับอากาศร้อนจริงวันนี้ วันนี้เราก็มาบุกป่าครับอ่ามาเคลียร์ ล้มต้นยางครับลง หมดเลยครับ หมดเลย ล้มหมดนี่แหละครับ นู่นยันถึงแนว อะไรนะ ต้นยูคาครับ นี่ อากาศร้อนมากครับทุกคน นี่ได้ได้บาดแผลแล้ว ไม้ล้มมาครับ ไม้มันล้มมา นิดหน่อย กระจกหลังผมก็ถอดออกนะครับร้อนครับ ถอดออกเลย ดู ตอนนี้ก็พักรถก่อนครับร้อนครับผม ไม่รู้ว่าวันเดียวไม่เสร็จแล้วครับพอมันเยอะเนาะ พอมันต้องดันล้มล้มล้มแล้วดันไปกองไว้ที่เดียวครับ เรากองไว้ที่เดียวกัน ค่อนข้างจะ ยากนิดหน่อยครับ นี่ต้นไม้ใหญ่นี่จะเสียเวลาครับมันจะช้าตรงนี้แหละไอ้ต้น อ่ายางต้นเล็กๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ค่อนข้างจะอันตรายครับต้องระวังครับเวลาดันไปไม้มันพลิกขึ้นมานี่ไม้เนี่ยมันจะโดนรถได้ครับนี่ มันพลิกขึ้นมาเลย อากาศร้อนครับเดี๋ยวพักรถก่อน ผมก็จอดพักประมาณแป๊บหนึ่งแล้วแหละ อากาศร้อนครับ ร้อนมาก น็อตหายไปตัวนึงเนี่ยสัมพ่อมันง้างออกได้เนาะ เนี่ยน็อตหายครับ เราก็จะเอาต้นยางออกก่อน ต้นยางกันเลยครับนี่ผมดันไปกองนู่นแล้วมุมนึง เดี๋ยวเราก็จะเอาต้นเล็กกองกองกองไว้ครับ ล้ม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 กองกองกองครับ ผมว่าจะล้มล้มล้มทีเดียวแล้วค่อยดันเอาไปกองที่ อ่าดันกองทีเดียวเนาะล้มให้หมดก่อน เนาะผมว่าน่าจะได้นะ ล้มไว้ล้มไว้ครับเดี๋ยวไอ้เรื่องดันกองไว้ผมว่าเดี๋ยวค่อยดันที่หลัง เดี๋ยวล้มต้นไม้ล้มล้มไว้เลยครับ อืม ร้อนครับทุกคน ฝุ่นตลบอบอวนครับไม่ต้องห่วงครับงานนี้ ฝุ่น ก็ใช้ โลสามนะครับดัน เราดันลมไว้ลมไว้ครับ ไป ดันลมสักสองแถวแล้วก็ ค่อยๆดันไปครับ ไปร่วมกัน ค่อยๆทำไปครับไม่ต้องรีบครับผม ไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆ เนี่ยช่วงจังหวะดันไปเงี้ยต้องระวังมากครับบางทีพลิกมาเหมือนที่ผมโดนเนี่ย เหมือนที่ผมโดนนะครับ เราต้องมองดีๆ อันตรายครับแบบนี้เห็นไหมมันเริ่มพลิกขึ้นมาแล้ว พลิกขึ้นมาแบบนี้เลยนี่ เราจะดันไปกองไว้นู่นกองนึงนี่กองนึง ดันไว้อ่าหลายๆกองครับ วันนี้เราก็อยู่คนเดียวนะครับผม ผมว่าแบบนี้เร็วอยู่นะ ดันดันดันล้มไว้แล้วดัน อ่าไปกองทีเดียวครับ เราก็กองมุมไหนมุมหนึ่งที่เราจะกองไว้ นี่แบบนี้ค่อนข้างจะอันตราย ยิ่งมีกระจกด้วยยิ่งอันตรายครับมันจะดีด ดีดขึ้นมาได้ เนี่ยก็จะประมาณนี้ ล้มหมดแล้วเดี๋ยวเราเอาแต่ต้นเล็กๆก่อนครับต้นใหญ่ๆค่อยว่ากันทีหลัง เราเราล้มเสร็จแล้วก็ดันไปเลยครับดันไปกอง ที่เดียวกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตดันก่อนนะครับผม ว้า ร้อนครับร้อนแน่พี่น้องเอ้ย ดูสภาพคอย ดูไม่เจิดเลย <laughs> อย่างร้อนครับพี่น้อง สุดยอดกันเลยทีเดียว พี่น้องเอ้ยมันสุดยอดเลย ไม่ต้องสืบเลยว่า ดูผมผมเนี่ย สุดยอด พี่น้อง เออกระทำบาปคอย <laughs> ไปครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย พักรถสักแป๊บก่อนครับ พักรถสักแป๊บก่อนเดี๋ยวค่อยทำต่อครับเราไม่ต้องรีบครับไปเรื่อยๆเพราะเป็นงานของ พี่ตินเองครับผม โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับฝากก็ได้ฝากแชร์ด้วยพี่น้อง